ว่าฝนเร่งๆแล้วเจ้ามาเอาว่าโอ้ยไว้ดอก มันก็ฮ้อนแล้วฝนลิ้น2-3 มื้อมันก็ติดแล้ว แล้วถิ่มลงมัน
แจกไปเนาะ
โคนก็ยังติดเนาะฝนตกลิ้นใส่3 มื้อ4
เอา
มื้อ
ขั้นกลางขึ้นไป ยกขั้นกลางขึ้นแล่นเขาได้ร้อยออกไป
อืมแม่นอยู่ค่ะ
แต่จังว่า ที่ รอมันแห้งก็คือรถมาปรับสักหน่อยปรับแล้วก็เฮ็ดคู่สักหน่อย ก็ได้ เก็บหญ้ามาก
โอ้อีกเที่ยวหนึ่งที่พ่อใหญ่
เสียคนหรือเสียเขา
ก็บ่ฮู้
เสียเขา
แม่นครับ
มันเสียเพิ่นบ่
ผมเสียถึงแนว
จังหวะนี้
เพิ่งออกจากกะโอ้ออกจากกะต้าเฮาพ่อใหญ่ออกตาเฮา
จะทอด เอามากิน
ตอนถึงมัดเชือกนะ
เออ อยู่กะซ่าเฮา
ตัดไปแล้ว มัดก็ได้ มัดสองเส้น มัดมันตึงเส้นนึง มันจะเอายางมาทำ
โอ้จังเอาผ้านั่นคลุมบ่จะเอาตาข่ายคลุมอีกรอบนึง
มัดเลยหันมัดเลยตึงเส้น เป็นที่รถ
ลูกชายบ่ค่ะ
ครับ
อืม
อยู่โรงเรียนมากว่าดี
ว่าดีวันอาทิตย์เนาะมื้อเนาะ
ครับก็
ไปเรียนไสล่ะค่ะ
จบแล้วไปสอนหนังสืออยู่สักคน
โอ้เป็นครู คือเก่งแท้ บรรจุแล้วบ่ค่ะ
อีกตัวปีใหม่นี่เรา
อืมเก่งเนาะ
ต้องหัน
แต่ทำงานราชการก็ดีแล้ว
ก่อน
เอายัดไปทั้งหมด ที่ดังสวดไว้
เอาคัดสั้นสิว่าบ่ปกติบ่อยากตัดเลยเด้เหนือแดดจังซี่แม่นสิตัดเอาตัดให้ก็บ่อยากตัดจักเม็ด คันมันเหี่ยวแล้วย่านมันบ่เกิดแม่ค่ะมันบ่มีพายุ แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะคนเฮามันก็ยากง่ายเนาะ
แอน
ว่างยามใดยามใดน่ะนะมันเลือกบ่ได้
อยู่ก็พร้อมกันเนาะ
เอาจำเป็น
โอ้ยธรรมดา ลงหมู่บ้านนี่
<laughs>
ว่า ทำหน้ากากกัน
โอ้มันอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิสัมภาษณ์อัน พ่อเพิ่นจักคลิป
อ้าว บาย
แต่มันเก่งเนาะอันได้ทำงานเป็นครูเป็นข้าราชการ
นะเป็นเชือก ออกถึงเนี้ย น่ากลัวเลย
ได้เมียแล้วบ่ครับ
พอแล้ว
ได้คนใส่ละ
เอาไปอยู่ทั้งกันเลย
โอ้
ครั้ง ผู้นั้นบรรจุก่อนเดือนหนึ่งนั่นเลย
กูรู้กัน ว่าล่ะ
สอบไปสอบน้ำกัน
โอ้
เขาเอิ้นผู้นั้นก่อน ผู้นี้ห้อนเทียบอยู่
อืม
เอิ้นมาสอบที่งาน
แยกคนเนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าทับไว้แล้วใครอยู่ดอก
ทับไปแล้วหาง แล้วก็คุ้มกันกับโซ่
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่เพ็ญพ่อมาเนาะค่ะอัปเดตแพงโกล่าจังหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ไอ้พ่อมาจากไสก่อค่ะ
มาจากโพธิ์ทองนี่ครับใกล้ๆเราตรงย่างนั่นนี่แหละ
อ๋อโพนทอง จ้าจ้าบ้านยังอำเภอโพนทองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละค่ะพ่อซื้อหยังค่ะ
คือนิรันดร์ทินบุตรครับ
อ๋อนี่ร้านที่น้ำบุตรเนาะค่ะเนาะพ่อเพิ่นกะมากับลูกชายมื้อนี้มาอุดหนุนพันหญ้าพ่อมาแม่เพ็ญ500โลเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
จังใดไอ้พ่อมาแม่เพ็ญก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อที่มาอุดหนุนพันหญ้าแพงโกล่าในมื้อนี้ กับลูกชายเนาะค่ะเนาะพ่อจังใดก็ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อันลูก